สวัสดีครับคุณอัง ครับอัง
สวัสดีครับพี่บูสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับเอ่อตัว GPSC นะครับมีประเด็นเรื่องของการที่เอ่อทางผู้ขายถ่านหินให้กับโรง Gheco-one นะครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่
ครับ
GPSC
อ่าคุณอังสัญญาณหายไปครับ
โทษทีครับพอดีมีสายซ้อนเข้ามาขอโทษด้วยอ่างั้นเดี๋ยวผมพูดใหม่นะครับตัวตัว
ครับผม
Gheco-one นะนะครับได้รับการอ่าฟ้องนะครับจากทาง เอ วี อาร์ เอ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า อัฟรา นะครับซึ่งเป็นผู้ขายถ่านหินให้กับตัว Gheco-one เนี่ยเอ่อแต่ว่ามีการอ่ายกเลิกการซื้อไปเนื่องจากว่า อี แกต เอ่อไม่เรียกไฟจากตัว Gheco-one นะครับเพราะเห็นว่าราคาถ่านหินเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับทาง Gheco-one ก็เลยต้องไปยกเลิกการซื้อกับทาง อัฟรา ด้วยนะฮะซึ่งการยกเลิกตรงนี้เองเนี่ยทำให้ตัว อัฟรา เนี่ย กลับมาเรียกร้องค่าเสียหายนะครับหรือค่าเสียโอกาสนะครับกับทาง Gheco-one ผ่านทางศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศนะครับ base ก็คือที่สิงคโปร์นะครับ มูลฟ้องที่ที่เรียกเนี่ยก็คือสามร้อยเก้าล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นล้านกลมๆนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยทางทาง Gheco-one ก็อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารนะเพื่อเพื่อจะไปสู้คดีต่อไปนะครับคาดว่าเวลาในการต่อสู้ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ตรงนี้เองเราก็เลยมองเป็น negative นะครับต่อต่อประเด็นที่มีมูลฟ้องร้องตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเบื้องต้นเลยตลาดจะมองก่อนว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วว่าถ้าเกิดสุดท้ายต่อสู้มาแล้วมีการต้องจ่ายค่าชดเชย ให้กับอัฟราจริงเนี่ยเอ่อมันก็จะมี
ครับ
impact แล้วล่ะไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่จะเป็นเท่ามูลฟ้องหรือเปล่าแต่มันจะมี impact เข้ามานะครับซึ่งซึ่งณวันนี้เองเนี่ยคนก็ต้องมองที่ก้อนที่ฟ้องก่อนเป็น worst case สามร้อยเก้าล้านเหรียญหรือประมาณหมื่นล้านซึ่งถ้าตีออกมาเป็น portion ที่กลับมาที่ ยู เอส ซี เนี่ยคือประมาณสักเอ่อ หกพัน กว่าล้านนะฮะตรงนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญ ต่อผลกระทบกำไรแล้วก็ กระทบต่อ target price ประมาณสักสองบาทสี่สิบนะครับ
ครับ
ตรงนี้เรามองว่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นแรงกดดันต่อต่อวันนี้นะฮะสำหรับตัว GPSC ทำไมถึงมองว่ายังไม่ได้มีการ absorb เพราะว่า ถ้าไปดูราคาที่ผ่านมาครับน่าจะเลือกตั้งเลยหลังเลือกตั้งมา GPSC ดับเบิลยู
ครับ
เอช เอ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เทียบกันเนี่ยจะเห็นได้ว่า ดับเบิลยู เอช เอ กับ ดับเบิลยู เอช ยู พี อ่ะยังยังราคาไม่ได้ไม่ได้มีแรงกระแทกไปกว่าตัว set ที่ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะฉะนั้นสะท้อนว่าตอนนี้ตลาดยังไม่ได้เอ่อ
ครับ
absorb เรื่องนี้เข้าไปนะครับเราเลยมองว่าน่าจะมี impact ตรงนี้เลยมอง negative นะครับต่อต่อ sentiment ลบตรงนี้เข้ามาเอ่อในเชิงของการตั้งสำรองจะต้องมีการตั้งทันทีเลยไหมนะครับอันนี้จากการสอบถามเนี่ยทาง auditor ของทาง GPSC เนี่ยรับทราบเรื่องนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าการยกเลิกการซื้อของ GPSC หรือ Gheco-one เนี่ย เป็นการยกเลิกสิทธิ์ตามสัญญาที่จะยกเลิกได้นะครับก็เลยยังไม่ได้มีการที่จะต้องตั้งสำรองมูลฟ้องตัวนี้
ครับ
เข้ามา แต่เรื่องของการที่ต้องมีการตั้งสำรอง penalty จากการยกเลิกการซื้อ ซึ่งมันเป็นตามสัญญานะครับ หรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยอาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าจำนวนเท่าไหร่นะทางบริษัทไม่เปิดเผยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราได้เข้าร่วมการประชุมกับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เราขอขออ้างอิงนิดหนึ่งนะครับ ในการประชุมเนี่ยเขามีการพูดถึงว่าตัว penalty ตามตามการยกเลิกตามตามสัญญาที่ทำกันไว้เนี่ยที่มันทำได้อยู่แล้วนะ คือต้องจ่ายชดเชยให้กับทางอาร์ปราเนี่ยมันจะต่ำกว่ามูลที่เขามาฟ้องเนี่ย ห้าถึงสิบ เท่า นะครับก็นี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องมี impact บ้างแหละนะครับต่อต่อตัวงบการเงิน แต่ว่า timing อาจจะ อาจต้องรอการฟ้องร้องผ่านไปก่อน หรือว่าอาจจะต้องรอเรื่องของ การสรุปว่าว่าจะต้องมี การบันทึกในเรื่องของในฝั่งของ penalty อะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เลยเลยมองไปในเชิงโดยภาพรวมแล้วคือ
ครับ
negative เรื่องแรกคือมันมีแรงกดดันจากประเด็นนี้เข้ามา ซึ่งถ้าสุดท้ายมันมีการตั้งอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกระทบตัว net interest bearing debt to equity นะครับแล้วทำให้ตลาดกังวลในเรื่องของความตึงตัวของสภาพคล่องได้นะครับ ตรงนี้เราเลยอยู่ระหว่าง under review นะครับตัว
ครับ
GPSC เพราะว่าเราอยู่ระหว่างสอบถามตัวตัวรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของเงื่อนไขของสัญญา ซึ่งเขายังไม่ได้ยอมเปิดเผยนะครับ เเพื่อพิจารณาในเรื่องของตัวความเสี่ยงในเรื่องของสภาพคล่องต่อไปนะครับ ก็ระยะสั้นคงหลีกเลี่ยงตัว GPSC ไปก่อน เพราะว่าตัว driver อะไรเนี่ยในช่วงสั้นก็ไม่ไม่มี เพราะว่า ตัว นโยบาย เอฟ ที ของภาครัฐเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับในเรามีตัว risk นี้เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยก็ก็เลยแนะนำว่าให้รอราคาหุ้นเนี่ยตอบรับเชิงลบ ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับก็โดยรวมต้องบอกว่าเชิงกลยุทธ์นะครับจากประสบการณ์เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยปกติเวลาหุ้นที่มีประเด็นการฟ้องร้องเนี่ยเอ่อจริงก็หุ้นก็จะซึมซับข่าวไประยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็อาจจะปรับตัวไปตามพื้นฐานได้ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเรื่องประเด็นตรงเนี้ยมาแทรกอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างกรณีปัจจุบันก็เรื่องของอนุญาโตตุลาการนะครับต่อให้มีการตัดสินก็ยังไม่มีผลทางกฎหมายนะครับก็เอ่อถ้าเป็นการตัดสินเพื่อให้สองฝ่ายเนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันนะครับถ้าทั้งคู่ไม่ยอมไกล่เกลี่ยกันเนี่ยก็จะเข้าสู่ชั้นศาลต่อไปนะครับอันนี้ก็จะใช้เวลายาวนานอีกหลายปีแต่มันก็จะกลายเป็นประเด็นที่เข้ามากวนหุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับก็ผมคิดว่าให้ถ้าเชิงกลยุทธ์วันนี้ให้หุ้นซับข่าวไปหน่อยนะครับให้ต่อรองราคาถ้าอยากถ้าท่านไหนอยากลงทุนต่อรองราคาในการซื้อนิดหนึ่งนะครับส่วนท่านไหนเน้นปลอดภัยก็ไปที่กราฟได้นะครับโซนปัจจุบันคิดว่าน่าจะมองหาจังหวะกลับตัวได้แล้วเหมือนค่อยๆสะสมมองหาโอกาสในระยะหนึ่งปีข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เรา GPSC มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอังมากครับ
ขอบคุณครับ